ผลการออกเลขวันหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก ศูนย์แปด ศูนย์แปด รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก เก้าแปด เก้าแปด รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก แปด เก้าแปด แปด เก้าแปด นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย พิเศษประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนเลยจ้า ฝากไว้ในด้วยจ้าซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า